สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ถั่วพูสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ทำไม แม่น้อยเราถึงได้สร้อยคอ ใส่ได้ไหมล่ะ
ได้แบบนั้นแหละครับ
ฮะ นั่นเนาะ แสดงว่า คอแม่น้อยนี่ใหญ่กว่าสองหนุ่มใช่ไหม เป็นสร้อยสองหนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห อะไรตัวผู้ นี่วันนี้แม่น้อยใส่สร้อยคอนี่มี เตรียมการอะไรหรือเปล่า
ไม่จูงครับ
ฮะ ไม่จุงโอ้โห ไม่ลองขี่บ้างเหรอ
ไม่เสียครับเสียแล้ว
อ๋อใครเกะควานบอกแก อ๋อวันนี้เราจะพา เจ๊ใหญ่ของซุ้มน้ำเงินนะคะ ไปเลาะไปเลาะ <laughs> ฮะ เออยังวะ
อยากให้เด็กน้อยขี่นะเขาแล้วนะ
ทดสอบขึ้นเบิ่งมันยังคือเก่าบ่สัน ของอาจารย์เทศเนาะ
คิดว่ามาเก่า
มาแรกมาแรก <laughs> โอ้เศร้าแล้ว มาแรกอาจารย์เทศได้เลยนี่ มาแรกของแม่น้อยที่ขึ้น ตั้งแต่เราซื้อมาก็คือ ควานเทนนะคะนี่เป็นควาน คนแรกเลย
ก็ไม่เคยขึ้นนะ
ฮะ
ตัวเล็กไม่เคยขึ้นเลยนะ
ควานเล็กยิ่งตั้งแต่ซื้อมาไม่ขึ้นเลย ขึ้นตั้งแต่วันที่
ไปซื้อครับ
ไปซื้อ พอวันที่สองมาคือ มอบให้ ควานเทนเลย นะพี่จิ ชมคิวเลย โอ้
ไป
จะเอรถ ไม่น้อยมาก็ต้องแวะตรงนี้ โอ้ ดูที่นมนะคะสังเกตดูที่นมว่า เริ่มเต่งตึงแล้วเริ่มเต่งตึงมาแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ซุ้มเขียวหน่อย ไปประชันเจ๊ใหญ่ซุ้มเขียวหน่อย
เจ๊ใหญ่ไม่อยู่ ไปดูแล้ว
ไม่เป็นไรก็ต้องเหลือสักเจ๊แหละ เมื่อกี้เห็นไปแล้วตัวหนึ่งนะ ไปมา
นะ เฮ้ย
นี่จะพาไปโชว์ตัว กับเจ๊ซุ้มเขียวนะคะ ซุ้มเขียวกับซุ้มน้ำเงิน ความหนาก็ สูสีกัน
ดูสินี่แพ้ครับ
สูสีนี่แพ้
เอา
ของธรรมดาวันนี้ได้สร้อยคอ สร้อยคอนี้ ไว้สำหรับจูงนะคะ ไม่ได้ขี่นะคะจูง อ่ะอยากใครมาทำหล่นไว้ มีกินอีก โอ้มันเอาหน่อยกับบอสพิเศษขึ้นเนาะ ก็ เขียวกับน้ำเงินเราก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ100 เมตรข้างหน้านี้นะคะ
ออกกำลังกายนะครับช่วงนี้
ออกกำลังกาย ช่วงนี้ก็จะพารุ่นใหญ่ออกบ้างนะคะ วันนั้นเราก็พา พ่อใหญ่ธงของเรา บุกซุ้มเขียวแล้ววันนี้
ไม่น้อยครับอันนี้ไม่น้อย
พาเจ๊น้อยของเรานะคะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดิน
ของเราตรงนี้ น้ำไม่ค่อยไหลเพราะตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะเห็นไหม เอ๊ะ
ดูเอา ลัดเลาะ สมัยเมื่อตอนพาธันวาเดินเนี่ยก็จูงแบบนี้นะคะ ไม่ได้ขี่คอนะคะ ก็จูงกัน
เห็นไหม ของเราไม่ได้ยมชีนะครับช้างครับ นิยมจุ้ง
<laughs> ไม่ยอมขี่ เดี๋ยวเราไปประชันกับเจ๊ ซุ้มเขียวกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วแม่ถึงแล้วแม่น้อยของเราดูค่ะ ด่านแรกก็เจอเจเอมมี่ก่อนนะ ยืนนิ่ง <laughs> โอ้ยอย่าไปกินมะม่วงเขา <laughs> ยืนนิ่งมองอยู่นะคะ บอกว่าสาวที่ไหนเดินผ่าน รุ่นเดียวกันหรือเปล่า มีเจ๊ไหนอยู่บ้าง
เจลำปางครับโอ้
โอ้
เจสมบูรณ์ครับ
เจ๊ไพ เจ๊สมบูรณ์เปลี่ยนชื่อให้เขาอีก นี่พาเจ๊ซุ้มน้ำเงินมาประชันเจ๊ซุ้มเขียวหน่อย นู่นนู่นเขาคอกนู่นเขาคอกนู่น
โอ้
คือ
ย
เบิ่งนมก่อนเบิ่งนมก่อนคือบ่คือ เริ่มกลางออกแล้ว
ใจหมอนอะไรอย่างเงี้ยดูที
อ้าวสงสัยกลัวเจ๊ซุ้มเขียวแน่นอนเลยตอนนี้ ไม่หันหน้าสู้แล้ว
อยากกลับบ้านแล้วนะ
จะกลับบ้านแล้ว นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้แต่ดูชื่น ชื่นคือไงขึ้นค่ะเลย เป็นสาวแล้วค่ะชื่น ตัวดำมากเลย อยู่แต่เจ๊ไพค่ะ โอ้ความหนานี่
ไปครับเดี๋ยวจะเจอกันไม่ได้เดี๋ยวตัวปะทะกันนะฮะ
เจอกันเจอใกล้ไม่ได้เจอใกล้ไม่ได้เพราะว่า กลัวจะปะทะกันเพราะว่าเจ๊ทางนี้ก็ไม่ใช่ย่อย
เอา
เจ๊เราก็
ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับ
ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ ปะทะกันไม่ได้ครับ
อะไรเหรอนั่นหนุ่มกลัว
นะ
ฮะ
ตัวนั้นหนุ่มกว่า
บอนิสัยนะเดี๋ยวเจออยู่ใกล้กันไม่ได้กลัวจะปะทะกัน
เจอกันไม่ได้กันเดี๋ยวปะทะกัน เห็นกันบ่
จักแล้วอันนี้บ่ได้ขี้เนาะ คันแต่ก่อนขันขี้ข้อมันก็บ่เฮ็ดไรหน่อย
ผ่าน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  นี่มันแล้ว
เขาต้นนั้นมันเป็นหยัง
รถเขามาส่ง ของแล้วมันไปนอนแต่รถเขา
โอ
รถเหยียบ้ดิ
มันเหยียบ
ตายเลยดิ
เหยียบลอย
เหยียบอยู่นี่นะ
เหยียบลอย
ตัวไหนตัวดำนะ
ตัวดำนั่นโอ้ยเสียดายแท้วะ
อุ้ยตัวที่อยู่ไปกันสร้างกันนะ
โอ้งานสั่งเอาไปโรงเรียน
บออันนั้นไว้ลายอันคู่อันนี้ของสิง เอาบัวหยังเขาบัว
บัวไร
ไล่
บ่ได้จะเหยียบดิ
ถูกรถเหยียบ
เหยียบกลัวไหม
ยืนก่อนยืนก่อน โอ้สงสัยกลัว เจ๊แห่งซุ้มเขียวจริงๆเลย วาดมีพระเอกมานำตัวค่ะ โอ้นนบัวบานน้อยมาด้วยค่ะบัวบานน้อยมาด้วย
เฮ้ยบัวเหมือนกัน
ลงมาลงมา <laughs> โอ้เจ๊เราไม่อยู่เลยค่ะเจ๊เราพอมาถึงซุ้มเขียวนี่ ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ เป็นยังไงยันหยอง ไม่อยู่เลยใช่ไหม
อยากกลับบ้านอย่างเดียวครับ
อยากกลับบ้านอย่างเดียว
ดึงไปนะครับดึงไว้
<laughs> ดูหนูควานเล็กดึงไว้นะคะ อยากกลับบ้านดู
ดึงจนเหนื่อยมือแล้วนะฮะ
ถึงกันเลยว่าเอาไปนู่นก็ได้แล้วนะ
ไปเดี๋ยวเดินวนๆนี้นิดนึงครับนะ
ไป เราวน ไปทางนี้พอได้เดินเดินอ้อมหน่อย
วนใหญ่
พอได้ยืดเส้น
ลูกแล้วครับนั่นน่ะ
พอได้ยืดเส้นยืดสาย บอสีโดนี้ บอแมนมงคล มีโชคมีโชค
ตัวด้วยปล่อยทุกคน
ก็เลย
เอ๊ะพูดอย่างดูตัวมันปล่อยพูดอย่างดู ครับ
<laughs> มาโชว์เจเจแล้วก็ น่าจะอายเจ๊ ซุ้มเขียวค่ะ ไม่อยากอยู่เจ๊น้อยของเรา
ดึงกัน
ควานเล็กดึงไม่อยู่เอา
เย้เห็นไหม
อย่าไปกินหญ้าเขาอีกนะ เดินห่างๆต้นไม้เขา
อ่ะ นี่ละย่างเหรียญเจ้านี่ละ ออกกำลังกายออกกำลังกาย
แน่ โอ้ เจ๊ของเราอยู่ไม่นิ่งเลย อยากดึงนั้นดึงนี่นะคะ เดี๋ยวพาเดินอ้อมสักหน่อยค่ะนานๆจะได้เดินนะคะเจ๊
ต้องใช้สองมือดึงนะครับ
ฮะ
สองมือดึง
ต้องใช้สองมือดึง
แต่ครับมือดึงมือเดียวดึง
<laughs> ดึงไม่อยู่ มือเดียวดึงไม่อยู่ ก็บรรยากาศยามค่ำนะคะในหมู่บ้านช้างนะคะ เดินออกกำลังกาย แวะทักทายนี่ถ้า เรามั่นใจสองเจ๊ก็อาจจะพาเข้าใกล้อยู่แต่นี่คือไม่มั่นใจนะ <laughs> เพราะว่า
ไม่ต่างคนต่างไม่มั่นใจครับ
ใช่ต่างคนต่างไม่มั่นใจเราก็ไม่มั่นใจเจ๊ของเราเหมือนกันแต่ถ้าเมื่อก่อนควานขี่ด้านบนนี่คือ
มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจนะคะไม่เคยทำร้ายช้างเชือกอื่นนะคะ
นี่ไอ้ตัวผู้
แต่ว่านี่เราไม่ได้คุมด้านบนกันเลยไม่มั่นใจค่ะเพื่อความปลอดภัยก็ เดินผ่านก็พอ
ไม่นี่เป็นห่วงลูกนะครับเป็นห่วงลูก
เป็นห่วงลูกในท้องใช่ไหม
ไม่ เบาหวานเนี่ย
โอ้ลุงห่วงมาวะ โอ้ออกห่างลูก
จะว่างๆหน่อย
จะวังวัง <laughs> จะวังวังคือภาษากวยนะถ้าภาษาไทยก็จะระแวงระแวง ฮะ โอ้โอ้โอ้ยกหางแล้วยกหางแล้ว ถั่วพู อู้นั่นนั่นนั่นเอ้ยโดนโดนเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วถั่ว อย่าไปใกล้ โอ้ ถั่วพูมานี่โอ้ถั่วพูไปเลยทีนี้ <laughs> เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ <laughs> เอาเดี๋ยวจะย้อนแสงฮะ เอายังไงเราก็ขอ ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ